ในตาสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้ม เสน่ห์แรง น่าลองลิ้ม ชิมได้ไหม
แมวไม่อยู่ วันนี้หนูอย่างเราจะทนเหงาได้ยังไง ฮัลโหล แม่เสือสาว มาให้พี่ขย้ำหน่อยได้ไหมจ๊ะ วันนี้ แมวไม่อยู่บ้าน
ว้าวแบบนี้ก็บันเทิงสิจ๊ะ
บันเทิงแน่นอนเลยจ้ะ รีบๆมานะจ๊ะพี่จะรอ
ได้เลยค่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะขออนุญาตแปลงร่างแป๊บ
ได้เลยจ้ะ นี่แต่ตัวก่อน ไอ้ยะ มาดามฟิน ชื่นใจ ฟ้าที่เหลือง ฟ้าเหลือง แม่เสือจ๋าพี่มาแล้วจ้า
น้อยไอ้แก ลับหลังอ่ะมึงเป็นอย่างนี้นี่เองคอยดูนะแม่จะจัดการให้เรียบเลยทั้งมึง แล้วก็อีแม่เสือสาว เฮ้ย
พี่แป๊ะค่ะคิดถึงจังเลยอ่ะ
งั้นเรามาฉลองกันก่อนนะจ๊ะ
จ้า
ไอ้เซนไอ้เพื่อนบ้านชั่ว
พี่แป๊ะ เมียพี่โทรมา
ทำไงดี
ทำไงดีอะ
รับรับสิแต่แต่ อย่ามีพิรุธนะ
รับ
รับเลยรับเลย
ฮัลโหลค่ะพี่หญิง
ฮัลโหล ซินจ๊ะอยู่บ้านหรือเปล่าซินอยู่ไหนจ๊ะ
อ๋อค่ะอยู่บ้านค่ะคุณพี่หญิงมีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ คือ พี่ไม่อยู่บ้านอะ ยังไง ฝากซินดูแลผัวพี่หน่อยนะ
จ้ะ
ดูแลผัวพี่ให้เหมือน ดูแลผัวน้องเลยนะจ๊ะ
อะ อะไรนะคะพี่หญิงว่าอะไรนะคะ
อ๋อเปล่าจ้ะไม่มีอะไรจ้ะขอบใจมากเลยนะ
จ้ะ พี่แป๊ะ ทำไมเมียพี่พูดแปลกๆอ่ะ
เออนั่นสิจะ อย่าไปสนใจเลยก็ แกนี่ขนาดไม่อยู่บ้านยังตามมาหลอกมาหลอนถึงนี่อีก
เดี๋ยวมึงได้หลอนแน่ไอ้แป๊ะ
พี่ว่าอย่าไปสนใจเลย เรามา เราไปกันเถอะ
แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้ม เสน่ห์แรง น่าลองลิ้ม ชิมได้ไหม พี่แป๊ะ เมื่อกี้ซินเหมือนเห็น เมียพี่นั่งอยู่ตรงนั้นเลยอะ
เออพี่ก็เห็นแวบๆแต่ ก็มันไม่มีอ่ะ ตามมาหลอกมาหลอนยังไงเนี่ยไม่มียึดอย่าไปสนใจเลยพี่ว่าเรา
แม่เสือสาวในตาสวย
ในตาสวย
โอ้โห กุหลาบเต็มเตียงเลย อะ
เซอร์ไพรส์ไหมจ๊ะ
เซอร์ไพรส์มากเลยจ้ะ ไม่คิดว่าแก่ๆแบบนี้จะเซอร์ไพรส์หวานๆกับเขาเป็นด้วย
แล้วซินล่ะจ๊ะมีอะไรเซอร์ไพรส์บ้าง
ถ้าพี่ไหวอ่ะซินก็ไม่ขัดนะ ซินจะพาไปขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดเลยล่ะ แต่ระหว่างทางอ่ะอาจจะฟ้าเหลืองหน่อยนะ
ฟ้าเหลืองพี่ก็ยอม
ว้าว
พอได้แล้ว
โอ้ย อะไรวะเนี่ย หญิง
พี่หญิง พี่เลศ
นี่นี่ ทุกคนมาอยู่นี่ได้ไง
กูสิต้องถาม ว่าพวกมึงสองคน มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
พี่เลศ
มึงไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น กูถามมึงหน่อย กูเลี้ยงมึงไม่ดีตรงไหน มึงถึงได้ทรยศกู นี่ดีนะ ที่มึงไม่ท้อง ไม่อย่างนั้น กูต้องเลี้ยงลูกคนข้างบ้านแน่ มึงออกไปจากชีวิตกูเลยนะ ต่อไปเนี่ย หากินเองแล้วกัน
พี่เลศพี่เลศพี่เลศ
เออเออหญิง ไหนคุณบอกคุณคุณไปต่างจังหวัดหลายวันไง
ถ้าฉันไปอ่ะ ฉันก็จะไม่เห็นสิ่งที่คุณทำชั่วๆกับฉันแบบนี้นะสิ ฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยนะว่าคนที่ฉันแต่งงานด้วย จะเป็นคนแก่บ้าตัณหาแบบเนี้ย แล้วยังไง ไปกินไกลๆไม่ได้หรือไง ทำไมต้องมากินกับคนข้างบ้านแบบนี้ด้วย ชั่ว ชั่วทั้งหญิงแล้วก็ชายนั่นแหละ แต่ก็ส่งกันดีนะ ผีเน่ากับโลงผุ
หญิงแต่แต่ พี่เพิ่งทำครั้งแรกเลยนะ
มึงไม่ต้องมาพูด จะทำกี่ครั้งอ่ะ มันก็ทรยศกูทั้งนั้นแหละ คนอย่างกูนะ ไม่ใช้ผัวลูกของใคร พรุ่งนี้ ไปเจอกันที่อำเภอ
หญิงหญิง
ฝากจัดการพวกมันสองคนด้วย
เออ
ไม่นะอย่าอย่า